สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนมาพบกันในการเรียนครั้งสุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่ายุคโควิดนะครับ ก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะครับ วิชาของครูนะครับ ก็จะไปรวมกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นรหัสวิชาเดียวกันนะครับ เป็นว่าง่ายๆก็เป็นวิทยาการคอมพิวเตอร์นั่นเองนะ เป็นวิทย์แขนงหนึ่งนะครับ ในยุคในยุคของคุณพ่อคุณแม่หรือในยุคอดีตเนี่ยไม่มีนะครับ เพิ่งมาเริ่มเนี่ยเมื่อปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่เองครับ เริ่มได้ปีนี้ก็เข้าปีที่สามขึ้นปีที่สี่แล้วนะครับ ที่หลักสูตรใหม่ เรียนทั้งประเทศเลยนะครับ แล้วก็เรียนตั้งแต่ปหนึ่ง ยันมหกเลยนะครับ เพราะว่าความสำคัญของคอมพิวเตอร์เนี่ย มัน <laughs> มันสำคัญจริงๆนะครับ ยุคนี้ยิ่งโควิดด้วยนะ ถ้าเด็กไม่มีพื้นฐานด้านคอมเนี่ย อย่างที่อธิบายไปทั้งเทอมเลยครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะแพ้คนที่รู้เรื่องคอม หรือ เราจะแพ้หุ่นยนต์นั่นเอง ในอนาคตหุ่นยนต์จะทำงานแทนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า เดี๋ยวนี้ก็มีตู้อัตโนมัติต้องหลายอย่าง ไม่ต้องใช้คนมาฉีดแอลกอฮอล์แล้วนึกภาพการฉีดแอลกอฮอล์ไหมครับ เมื่อก่อนเราต้องให้คนฉีดแอลกอฮอล์แบบนี้ อ่า คนนี้นะครับ รู้จักคนนี้ไหมครับ อ่า คนนี้คือลุงตู่ถือเท่าพลอ่าเราเรียกว่าท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์นั่นเองนะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยหน้าห้างสรรพสินค้าหรือแม้กระทั่งหน้าโรงเรียนเนี่ยคุณครูก็ต้องมานั่งฉีดให้ใช่ไหมครับ ซึ่ง แค่นี้ตัวอย่างนี้ก็เห็นชัดเจนครับ ในอนาคตเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาจ้างคนคนหนึ่งมานั่งฉีด ไอ้คนฉีดก็เสี่ยง ถ้าคนฉีดมันติดเชื้อ แต่คนถูกฉีดไม่ติดเชื้อ ไปฉีดเขาเชื้อก็ติดอีก ไม่ว่าจะเป็นหน้าตลาดห้างร้านต่างๆ ในอนาคตเนี่ยก็จะใช้แบบนี้ครับ แบบนี้เห็นไหมครับ อ่ะ ก็เป็นเราเห็นได้ทั่วไปนะครับ ที่โรงเรียนก็มีนะครับ เป็นเครื่อง ปล่อยแอลกอฮอล์อัตโนมัตินะครับ โดยการใช้การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เมื่อมีอะไรก็ตามวัตถุหรือมือของเรานั่นเองไปลองอยู่ใต้เครื่องเซ็นเซอร์ตรวจจับว่ามีอะไรมาขวางมันนะครับ มันก็จะพ่นแอลกอฮอล์ พ่นแอลกอฮอล์ พ่นสบู่ พ่นยาต่างๆออกมา ก็ทดแทนแรงงานคนไปได้ นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนมากในการที่ดิจิตอลหรือเทคโนโลยีเนี่ยจะมาแทนที่มนุษย์นั่นเองครับ ทีนี้เรื่องที่สอง เวลาเรียนเราเนี่ยมันกระชับลงด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ จากการเรียนทั้งเทอมเนี่ยมันจะลดเหลือแค่ สิบสอง ครั้ง ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบสอง แล้ว ครูก็พยายามสอนให้เร็ว เพราะว่าผู้ปกครองก็ขอความร่วมมือมาว่านักเรียนเนี่ยบางคนเนี่ยสมาธิในการเรียนน้อยนะครับ สิบ นาทีก็ไม่ไหวแล้ว ดังนั้นคลิปนี้ขอนานนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องสรุปเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องการสอบไม่ต้องกังวลนะครับ ข้อสอบก็ออกแบบที่สอนเลย ไม่ออกนอกเหนือเลยครับ ออกแบบที่สอน เป๊ะๆจะเปลี่ยนก็นิดเดียวครับ เปลี่ยนค่านิดหน่อยนะครับ เรื่องที่สองมีคนถามมาในประมาณว่าเดือนแรกนะครับ ว่าไม่เข้าใจเรื่องนี้ครูช่วยสอนให้หน่อยโอเค คอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานได้เนี่ยมันคิดไม่เหมือนคนครับ เพราะว่ามันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมหรือการคิดเป็นระบบนั่นเองแบบนี้ครับ คือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันถูกเขียนโปรแกรมมาให้คิดอย่างเป็นระบบนะครับ ให้คิดอย่างเป็นระบบ เขาก็เลยให้เราเรียนเรื่องนี้ครับ จำเรื่องนี้ได้ไหมครับ ว่าวิธีการที่เราจะเดินไปสนามฟุตบอลเนี่ยเดินยังไง ถ้าเป็นคนเนี่ย ถ้าเป็นคนแล้วเนี่ย สมมตินี่เป็นประตูโรงเรียนนะครับ เราจะเดินไปเตะบอลตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นคนเนี่ย คนก็เดินหยุดคุยกับเพื่อนมั่ง แวะเข้าห้องน้ำใต้อาคารมั่ง เด็ดดอกไม้บ้างไปเล่นปลาในบ่อก่อนมั่ง เลี้ยวผิดบ้าง แล้วเลี้ยวกลับ แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะแทบไม่มีข้อผิดพลาด ถ้าเราเขียนโปรแกรมถูกต้องทำล้านครั้งก็ถูกต้องล้านครั้งครับ มันก็เลยต้องมีการคิดอย่างเป็นระบบแบบในภาพนี้ครูขอใช้ตัวสีแดงนะ เห็นไหมครับ เริ่มต้นมาเข้าประตูโรงเรียนก่อนจึ๊ก เดินตรงไปที่อาคารสาม พอถึงหัวโค้งปุ๊บเลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวซ้ายไหมครับ เลี้ยวซ้ายจึ๊ก แล้วเดินตรงไปที่อาคารห้า มันก็ตรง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 ไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้ง อาคารห้าอยู่นี่นะ เลี้ยวซ้ายจึ๊ก เลี้ยวซ้ายเสร็จตรงไปสุดทาง แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นไปครับ ตรงไปพอถึงสนามฟุตบอลก็เข้าไปเตะบอล มันทำกี่ครั้งมันก็เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น นี่คือพื้นฐานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทุกอย่างตั้งแต่ของเล่นเด็ก ประถมอนุบาลหรือรถบังคับไปจนถึงยานอวกาศที่บินกันออกไปนอกโลก ดาวเทียมหรือแม้กระทั่งเครื่องบินที่มองไปบนฟ้าก็เห็นอยู่ทุกวันทุกวันวันละหลายๆลำด้วยซ้ำนะครับ ทั่วโลก เรื่องนี้นะที่เราสงสัยนะครับ ทีนี้ทำไมเขาต้องใช้ไอ้สัญลักษณ์พวกนี้มาดูนะครับ สัญลักษณ์พวกนี้คืออะไรนี่เขานี่ก็คือข้อสอบนะ สัญลักษณ์พวกนี้เนี่ยมันแทนมันแทนการตัดสินใจของคอมพิวเตอร์ เพราะคอมพิวเตอร์เนี่ย มันไม่เหมือนคน มันไม่มีสมอง แต่มันมีหน่วยความจำ ดังนั้นเราต้องใช้สัญลักษณ์ครูแล้วทำไมผมไม่ใช้ ผมคนไทยอ่ะ ผมไม่ใช้รูปอ่ะสมมติผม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 ไม่ใช้รูปอึอ่ะ รูปอึแทนอันนี้ได้ไหม หรือว่าหัวใจแทนอันนี้ได้ไหมหรือว่าดอกไม้ ดอกไม้แทนอันนี้ได้ไหม ถามว่ามันได้ไหมมันได้ครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรมใช้งานคนเดียว แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราเขียนโปรแกรมใช้งานกันทั่วโลก เพราะฉะนั้นภาษาไอ้รูปอึรูปหัวใจรูปดอกไม้เนี่ยมันเป็นภาษาของเราคนเดียว หรือเพื่อนเราหรือพ่อแม่เราที่เข้าใจเรา แต่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในโลกคนอื่นที่เขาเขียนโปรแกรมในโลกไม่เข้าใจ ดังนั้นมาตรฐานเดียวกันเขาใช้สัญลักษณ์แบบนี้ เราก็จะไปใช้แบบของเราเนี่ยมันก็จะไม่เข้าใจกับคนทั้งโลกดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้รูปแบบนี้ที่เราถามมานะอีกข้อหนึ่งแต่ละรูปทำงานอย่างไรอันนี้ต้องใช้ความจำนิดนึงถ้าเป็นรูปวงรีแทนการเริ่มต้นหรือจบนะครับมันก็อยู่ข้างบนกับข้างล่างของโปรแกรม เริ่มต้นกับจบใช้อันนี้ส่วนไอ้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยแทนขั้นตอนการทำงาน มันก็จะไล่ไล่ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับจากบนลงล่างเสมอนะครับถ้าไม่มีเงื่อนไขพิเศษนะจากบนลงล่างเสมอนะครับ ส่วนไอ้รูปสี่เหลี่ยม เขาเรียกว่าอะไรข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับข้าวหลามตัดแบบนี้ ก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะแต่ว่ามุมมันจะแหลมมุมมันมีมุมแหลมกับมุมป้านใช่ไหมครับสี่เหลี่ยมแบบนี้โอ้โหวาดไม่สวยเลย อ่าเอาเอาวาดให้สวยนะครับ จึ๊กจึ๊กโอเค สี่เหลี่ยมแบบนี้แทนการตัดสินใจในเมื่อมันมีการตัดสินใจมันต้องมีสองขาครับมันต้องมีขายืดออกไปแบบนี้อ่า ตัดสินใจลงมาหรือตัดสินใจไปทางนี้นะครับ เป็นต้น ต่อไปอันนี้อันนี้ไม่ออกข้อสอบนะครับอันนี้คือการเอาข้อข้อมูลนะยังไม่ใช้นะครับกลมๆนี่คือจุดเชื่อมต่อนะครับ ก็ในความเป็นจริงก็มันก็มันเกิดขึ้นเร็วมากนะก็ ยังไม่ใช้ก็ได้นะครับ ส่วนลูกศรนี้คือทิศทางในการทำงาน ดังนั้นออกแค่นี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่เริ่มต้น ขั้นตอนการทำงานเบอร์สองเบอร์สามตัดสินใจแล้วก็เบอร์สี่ลูกศรนะครับ ตัวอย่างของการเขียนโปรแกรม อันนี้เมื่อกี้ใช่ไหมให้มันเดิน จากประตูไปสนามบอลเดินยังไงอ่าเริ่มต้นมาก็มีสัญลักษณ์เริ่มต้นเห็นไหมครับ สัญลักษณ์เริ่มต้น แล้วก็สัญลักษณ์จบยังไงก็ต้องมีเห็นไหมครับแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมอย่างเดียวเลยอันนี้ง่ายๆครับสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมง่ายๆหน้าประตูโรงเรียนไปถึงอาคารสาม ปืดเลี้ยวซ้ายปืด เวลาเขาเชื่อมกันเขาไม่ได้มาลากแบบครูนะเขาเขียนลูกศรลงแบบนี้เห็นไหมครับลูกศรลงแบบนี้ มันก็ทำไปเรื่อยดังนั้น ครูบอกข้อสอบเลยนะเดี๋ยวครูจะออกข้อสอบว่านะครับ ออกข้อสอบว่า ให้นักเรียนเขียน การผังงานการเดินทาง จากไหนฟังนะ จากไหน จาก หน้าปากซอยโรงเรียน หน้าปากซอยโรงเรียน ไปที่ไหน ไปที่ห้องประชุม จากหน้าโรงเรียนไปห้องประชุมจันทร์พิทักษ์ชั้นหนึ่ง เราเคยไปอยู่แล้วห้องประชุมนะครับส่วนเด็กใหม่ถ้า ถ้าไม่เคยไปห้องประชุมก็ ไปสนามก็ได้อะสนามต้องเคยอะนะครับเพราะเรามาเราต้องเห็นสนามนะจากหน้าปากซอยไปสนามทำยังไงครับก็เริ่มต้นมานะครับหน้าปากซอยก็ต้อง ตรงเข้ามาใช่ไหมครับ ตรงเข้ามาพอถึงประตูโรงเรียนก็ต้องเลี้ยวเข้าประตู โดยการเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จก็ต้องเลี้ยวขวา นึกภาพตามนะ หน้าปากซอย เดินตรงเข้ามา โรงเรียนอยู่ทางนี้ โรงเรียนเราเป็นแนวยาวอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ต้องเลี้ยวซ้าย แต่ถ้าอย่างนี้ก็ไปทางห้องสมุดไม่ใช่ ก็ต้องเลี้ยวขวา ก็ถึงสนามแล้วครับ แต่ถ้าจะไปต่อก็ตรงไปอีกนะครับ เจอห้องปหนึ่ง เลี้ยว เลี้ยวอะไร เลี้ยวซ้ายนิดนึง แล้วตรงไปต่อ เจอห้องประชุมแล้ว เลี้ยวซ้ายเข้าห้องประชุม เขียนเป็นผังงานให้ได้ อ่า นี่บอกแล้วนะ ใครไม่ฟังก็แปลว่าไม่ได้ ตั้งใจฟังครั้งนี้ก็อาจจะทำข้อสอบส่วนนี้ไม่ได้ครับ ดังนั้นออกง่ายๆครับ ไปเก้านาทีแล้ว ต่อไป เรื่องนี้ทวนให้แล้วนะ สำหรับที่เราถามมานะครับ ครูทวนของเก่าให้นะ ถัดมานะครับ ลองดูเกมนี้ครับ ทุกคนเคยเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ เราลองดูเกมที่เราเคยเล่น แต่ให้เราดูว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเกมครับ นี่ครับ เกมนี้เป็นเกมที่คุณพ่อคุณแม่เราน่าจะเคยเห็นครับ เกมอะไรเนี่ย ใครรู้จักบ้าง เกมมาริโอใช่ไหมครับ ก็เป็นเกมที่นักเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาเขียนมาตั้งแต่ โอ้โห ครูเพิ่งเกิดแล้วมั้ง ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว สังเกตดูตัวละครครับ มันเคลื่อนที่ตามเรา พอครูเดินหลังมันก็ถอยหลัง พอครูเดินหน้ามันก็เดินหน้า พอครูกระโดดมันกระโดด กดปุ่ม A เพื่อจะกระโดด กดปุ่ม B เพื่อวิ่งเร็วนะ กดปุ่ม B เพื่อวิ่งเร็ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เห็นไหมครับ เก็บเห็ดและตัวใหญ่ขึ้น มันมีเงื่อนไขมีการเขียนโปรแกรมอยู่ในเกมหมดเลยนะครับ แบบนี้ครับ ถ้าไปเหยียบตัวนี้มันก็จะหดลงปึ้ง หรือว่าถ้าโดน ถ้าโดนเต่ากระแทก เราก็จะตัวหดลง แมบแมบแมบอ่าแต่ถ้าโดนอีกทีเราก็จะเราเราก็จะตายนะครับ เงาเต็ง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  เกมเนี่ยเราเคยเล่นอยู่แล้วนะครับ ในมือถือเราเคยเล่นอยู่แล้วนะครับครูยกตัวอย่างเกมเท่านี้ เอ๊ะแล้วครูเอาเกมมาให้ดูทำไมเนี่ย คือมันเป็นการเขียนโปรแกรมที่มีมานานแสนนานแล้วครับ แล้วก็คลองใจคนทุกคนโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยหรือแม้กระทั่งคุณปู่คุณย่าเนี่ยเราสัมผัสการเขียนโปรแกรมมาโดยไม่รู้ตัวครับ ผ่านเกมนั่นเอง ในหนังสือเนี่ย ในแบบเรียนเนี่ยเขาให้เราเขียนโปรแกรมให้ตัวละครเคลื่อนไหวเมื่อกี้แบบเมื่อกี้มันที่มันเดินได้อย่างง่ายใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าโปรแกรมที่ใช้ใช้อะไรบ้าง เอาพื้นพื้นเอาเอาเอาตามเวลาที่มีนะครับ โปรแกรมที่เราใช้เนี่ย มันเป็นโปรแกรมนี้ครับ โปรแกรม Scratch แบบนี้นะครับ ซึ่งลงที่เครื่องของเราได้ที่เป็นคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กครับ แต่ถ้าเกิดใคร ไม่สามารถมีเครื่องส่วนตัวได้ ก็สามารถใช้ Scratch ออนไลน์ได้แบบนี้ครับ เราก็เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่า S C Scratch นะครับ S C R A T T S จุด เอ็ม ไอ ที จุด อี ดี ยู มันก็จะได้หน้า Scratch แบบนี้ครับ และเราก็สร้างโปรแกรมขึ้นมาครั้งที่แล้วให้ดูไปเบื้องต้นแล้ว ทีนี้เรามาดูว่า เอ๊ะ ไอ้ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาคลิปของคุณครูออตเตอร์นะครับ ก็จะ ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์นะว่าเพื่อเพราะเพื่อการศึกษานะครับ ภาพเคลื่อนไหวอย่างง่ายที่เด็กๆสร้างได้เนี่ย เกิดจากภาพนิ่งหลายๆภาพมาร้อยเรียงต่อกันครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ
Sticky notes, you can do
เขาเอาอะไรเขาเอากระดาษธรรมดาครับกระดาษธรรมดา
anything.
กระดาษสมุดก็ได้นะครับ อันนี้กระดาษเล็กหน่อย สมุดของเราก็ได้ มันก็จะเรียงกันเป็นชั้นๆใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เอาปากกามา
Smaller ones are
เอาปาก กามาครับ
Turn the next page over so that you see where your first is and it's easier moving
จาก นั้น เขาวาดจุดลงไปครับ วาดจุดลงไปหนึ่งจุด แล้วหน้าถัดไปเขาก็วาดจุดอีก หน้าถัดไปเขาก็วาดจุดอีก สังเกตดูเขาวาดทุกหน้าแต่แต่ละจุดเนี่ย มันจะตำแหน่งขยับไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด
Make sure I'm just going to
นี่ครับวาดจุดนะครับ
slowly down.
จุด
Start.
แล้วขยับไปทีละนิดแล้วแล้วเขียนเขียนเขียนเลขเขียนต้นไม้ เขียนตัวละคร เขียนรูปสัตว์ เขียนรูปอะไรก็ได้ที่อยากวาดรูปคนก็ได้ครับ เขาเขียนไปเรื่อยครับ ให้มันขยับไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด นี่คือหลักการสร้างภาพเคลื่อนไหวแรกๆ สมัยการ์ตูนโดเรมอน สี่สิบ ปีก่อนยังไม่มีคอมพิวเตอร์ อาจารย์คนเขียนโดเรมอนเขาก็ใช้วิธีนี้แหละครับเขาวาดรูปเป็นหมื่นๆใบเลย แล้วก็มากรีดแล้วถ่ายวิดีโอออกมาเป็นการ์ตูนให้เราดูนะครับ ตอนที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะ เพราะนั้นนี่คือพื้นฐานการสร้างภาพเคลื่อนไหวอย่างง่าย เอาสมมุติว่า สร้างเสร็จแล้วครับ เขาก็จะมากรีดเลยแบบนี้ นี่ใครเรียนเห็นไหมครับแม่ใครเป็นเด็กยกมือครับ ใครเรียนหนังสือเบื่อเบื่อเครียดๆก็มาวาดรูปมุมกระดาษได้นะครับเห็นไหมครับเอามุมเล็กๆพอนะเดี๋ยวคุณครูว่านะครับ อลองดูครับนี่เป็นการ์ตูน เข้าใจหลักการนะเกิดจากการเปลี่ยนภาพไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนั่นเอง ทีนี้มาดูแบบมืออาชีพกันนี่อันนี้เขาวาดแบบมืออาชีพเลย
All anime style before, so I'm actually
เขาเอา เขาเอาอะไรเขาเอามือถือมาแล้วเขาก็เปิดภาพที่เขาต้องการแล้วเขาก็ ขี้โกงนิดนึงในการเปิดแสงสว่างมากๆแล้วเอากระดาษสีขาวมาทาบแล้วก็วาดทับลงไปครับมันก็จะเหมือนการลอกลายลงไปในกระดาษนั่นเอง แบบนี้ครับแล้วเขาก็มาเขียนเขียนทีละแผ่นทีละแผ่น ลองดูครับว่าภาพการ์ตูนที่เขาได้เนี่ยเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ได้คือภาพแบบนี้ครับ เขาวาดไปเจ็ดวันเจ็ดคืน อ่าวาดเจ็ดวันเจ็ดคืน ครูขอข้ามไปตอนเขาทำเสร็จแล้วนะ นี่ครับวาดทีละภาพ เห็นไหมครับ นี่วาดทีละภาพครับ สิ่งที่ได้ก็คือ การ์ตูนที่หนาบึกเลยครับนี่มีเป็นพันแผ่นเลยทีนี้ถึงขั้นตอนสุดยอดแล้วพอเขาเอามากรีดมันจะได้แบบไหน นี่เป็นเรื่องราวของเขานะครับลงสีเรียบร้อย แวบว้าวนี่ครับเห็นไหมครับเกิดจากภาพเคลื่อนไหวจากจากภาพนิ่งต่อๆกันทีละนิดทีละนิดนั่นเอง คาเมคาเมคาเมพลังคลื่นเต่าปูดเม เนี่ยไหมเขาวาดมือนะครับเนี่ยเราก็ทำได้ครับเราก็ทำได้ถ้าเราชอบศิลปะเราชอบการ์ตูนชอบเกมเราก็วาดแบบนี้ได้นะครับโดยการวาดภาพที่มันเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็ลงสีหรือว่าขาวดำก็ได้ก็จะเกิดเป็นเรื่องราวนี่คือจุดกำเนิดของการ์ตูนทุกเรื่องในโลกนี้แม้แต่ดาบพิฆาตอสูรก็ใช้วิธีนี้แหละครับในการสร้างการ์ตูนขึ้นมาแต่ว่าการ์ตูนยุคใหม่อาจจะมีคอมพิวเตอร์มาช่วยนะยุคเก่าก็เขียนด้วยมือนะครับใช้ฝีมือใช้เวลานานนั่นเองจบเรื่องเห็นไหมครับวาดต้องเจ็ดวัน ครูอธิบายสิบห้าวิก็จบแล้วนะครับนี่เองคือต้นกำเนิดของการเขียนโปรแกรมทีนี้ในหนังสือเนี่ยเขาก็ให้เราใช้โปรแกรม Scratch นี่แหละครับในการเขียนให้หุ่นเนี่ยมันเดินไปข้างหน้า ซึ่งในโปรแกรม Scratch เนี่ยเอาไว้เทอมสองหรือปีหน้าป สี่ เรายังมีมีโอกาสเราค่อยไปทำงานจริงตอนนี้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับหลักการของโปรแกรมนี้คือการเอาบล็อกพวกนี้ เอาบล็อกพวกนี้มาต่อกันแล้วสั่งให้ตัวละครทำงานตามเงื่อนไขต่างๆแบบนี้เราเรียนพื้นฐานมาใน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี แต่ Scratch เนี่ยก็จะเป็นตัวแมวใช้บล็อกเหมือนกันครับแค่เปลี่ยนจากตัวซอมบี้ตัวผึ้งเป็นแมวนั่นเองแต่จริงๆมันไม่ได้มีแค่แมวนะมันมีเรื่องราวอะไรมากมายมีตัวละครมากมายแม้กระทั่งเราจะอัพลุงตู่ลงไปก็สามารถใช้ตัวละครลุงตู่ได้ครับมันทำได้หลายอย่างทำได้ตั้งแต่เกมง่ายๆยันภาพยนตร์ดีๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับก็ เขาใช้บล็อกโค้ดแบบนี้นะครับโดยการเอาบล็อกคำสั่งมาวาง ซึ่งเวลาเนี่ยของเราจำกัดนะครับเราข้ามขั้นตอนไปนะ แต่สังเกตดูในการเขียนโปรแกรมมันก็ต้องมีผังงานแบบที่เราบอกเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าเริ่มต้นให้แสดงภาพแมวภาพที่หนึ่ง แบบนี้ เริ่มต้นมาแสดงภาพแมวภาพที่หนึ่งแล้วก็ไปแสดงภาพแมวภาพที่สอง แล้วก็วนซ้ำ มันก็จะได้แมวขยับยึกยักยึกยักยึกยักไปเรื่อยๆครับก็คือเหมือนเหมือนการทำภาพเคลื่อนไหวเมื่อกี้แต่มันทำวนซ้ำแมวก็จะขยับเดินหน้า ทีละก้าวเดินหน้าทีละก้าวทำซ้ำๆไปเรื่อยจนเรามองไม่ทันครับ ลองดูนะครับลองดูอ่ะ ไม่เห็นภาพใช่ไหมลองดูครับว่ามันยังไงนะครับ ขั้นแรกเปิดโปรแกรม Scratch มานะครับ เริ่มต้นนะครับเมื่อเมื่ออะไรดี ปึ๊บเดี๋ยวนะ นี่ครับเอาง่ายๆนะครับครูเอาบล็อกคำสั่งง่ายๆก็คือเดี๋ยวเราได้ทำนะเมื่อโควิดหายนะครับมันต้องใช้อุปกรณ์นะไม่เป็นไรอันนี้เอาเอาความเข้าใจไปก่อนเราก็เหมือนเล่นเกมอะครับสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนแมวเป็นมาริโอเราต้องการให้ตัวละครทำอะไรก็ตามไอรอนแมนอะไรก็ตาม เราเอาคำสั่งเริ่มต้นมาเมื่อกดปุ่มเริ่มธงสีเขียว ให้มันวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับคำสั่งวนซ้ำนะครับ ก็คือมันจะทำไปตลอดกาลเลยหรือเราจะกำหนดวนซ้ำห้าร้อยครั้งวนซ้ำห้าครั้ง วนซ้ำตลอดไม่จำกัดจำนวนก็ได้ เคลื่อนที่ไปด้านหน้าสามสิบเก้า แล้วให้หยุดหนึ่งวินาทีเพื่อให้เห็นให้ให้เห็นว่ามันกำลังจะทำงานคำสั่งถัดไปนะครับถ้าเราไม่ใส่หยุดเนี่ยเราจะมองไม่ทันแล้วหันเก้าสิบองศาก็คือซ้ายหันเหมือนลูกเสือนั่นเอง มันจะวนซ้ำตลอดเดินสามสิบเก้าหยุดหนึ่งวิแล้วหันแล้วก็มาใหม่ เดินสามสิบเก้าหยุดหนึ่งวิแล้วหันแล้วก็วนมาใหม่ทำแบบนี้ infinity ครั้งครับนี่เหมือนกับ ในเรื่องของ Thanos Iron Man ที่มันใช้ Time Stone วนซ้ำวนซ้ำใช่ไหมเอาลองดูครับเมื่อกดจะเกิดอะไรขึ้นนี่ครับเดินหน้าหัน เดินหน้าหัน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 แมวก็จะวนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่คือการกำหนดให้โปรแกรมเคลื่อนที่อย่างง่ายแล้วก็ให้ทำซ้ำด้วยนะครับมันมีคำสั่งอีกเป็นร้อยเป็นพันเลยครับถ้าอยากจะหยุดก็กดปุ่มนี้ครับเพื่อหยุดคำสั่งจึ๊ก เท่านี้เองครับคือเนื้อหาของเทอมนี้นะจริงๆมีอีกเยอะนะครูตัดเอาให้กระชับเลยนะครับ ก็ที่เหลือเนี่ย ก็อยากให้นักเรียนเนี่ย ไป ทบทวนเนื้อหานะครับทีนี้ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายไม่มีใบงานนะครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีใบงานนะครับ ครู พาดูแนวข้อสอบแล้วกัน ข้อใด ข้อใดกล่าวถึงการเขียนโปรแกรมได้ถูกต้องนะครับมันคือการเอาคอมพิวเตอร์ มาเรียงลำดับเอาคำสั่งมาเรียงลำดับกันนะครับ พอมันเรียงลำดับเสร็จมันก็จะเกิดอัลกอริทึมเหมือนที่ทวนให้ต้นคลิป เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจำเป็นต้องเรียงลำดับทีละคำสั่งจากคำสั่งไหนเริ่มต้นใช่ไหมครับแล้วก็มา คำสั่งที่หนึ่งคำสั่งที่สองคำสั่งที่สามคำสั่งที่สี่ แล้วก็คำสั่งสุดท้ายแล้วก็เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายลูกศรแบบนี้แบบนี้ลงมาเรื่อยๆ อีกสักข้อไหมอ่ะอีกสักข้อหนึ่ง นี่ข้อนี้ ก่อนเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต้องทำอะไรก่อนนะครับ เขียนเลยหรือเปล่า ตรวจสอบการทำงานหรือเปล่า อันนี้อยู่ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะ ต้องตรวจสอบ ต้องเขียนเสร็จก่อนถึงจะตรวจสอบถูกไหม เลือกใช้สื่อเพลงภาพต่างๆ หรือเปล่า อันนี้อยู่ในระหว่างการทำงาน ขั้นแรกต้องออกแบบก่อนว่าเราจะให้โปรแกรมทำอะไร ให้โปรแกรมฉีดแอลกอฮอล์ ให้โปรแกรมส่งอาหาร ให้โปรแกรม ร้องเพลงต่างๆ ดังนั้น ขั้นแรกต้องออกแบบโปรแกรม ออกแบบขั้นตอนก่อน พอออกแบบเสร็จแล้วเราถึงจะให้มันทำขั้นตอนถัดไป มิอย่างนั้นงานก็มั่วเลยครับ สองข้อแล้วนะ ข้อสามครับ คอมพิวเตอร์มีความสามารถสูงกว่ามนุษย์ในเรื่องไหน เรื่องแรกมันทำงานได้เองหรือเปล่า จริงๆมันไม่ได้ทำงานได้เองนะ เพราะว่าคนเนี่ยเขียนคำสั่งให้มันใช่ไหม ถ้าวางเฉยๆมันก็ทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับ สอง ทำงานได้ตามมนุษย์ บางครั้งมันก็ทำงานได้นำมนุษย์นะ ถ้ามนุษย์เขียนคำสั่งให้มันละเอียดอ่อน บางทีมันอาจจะ คิดล่วงหน้าได้ พยากรณ์อากาศได้ พยากรณ์ว่าน้ำจะท่วมได้ วันนี้น้ำท่วม หรือว่าข้อนี้ทำงานได้มากกว่ามนุษย์ บางทีคนก็ทำงานได้มากกว่า ถ้าเราเขียนให้มันเดินห้าเก้ามันก็เดินแค่ห้า แต่คนเดินสิบคนก็มากกว่า อยู่ที่การเขียน ข้อนี้ครับที่มันสูงกว่ามนุษย์ ทำงานซ้ำๆได้ดี เพราะคนทำซ้ำๆ คนเหนื่อย คนล้า คนง่วง คนหิว แต่หุ่นยนต์มันไม่เหนื่อยครับ มันไม่หิวข้าวด้วย เติมน้ำมันให้มันจ่ายกระแสไฟฟ้าให้มัน มันทำงานซ้ำๆได้เรื่อยๆเลยครับ ถ้ามันพังก็เปลี่ยนชิ้นส่วน ดังนั้นจุดนี้คนแพ้แน่นอน เพราะคนมีการหมดแรงนั่นเอง คอมพิวเตอร์ไม่หมดแรง ไม่เหนื่อย ไม่หิวนะครับ โปรแกรม Scratch สามารถเอามาเขียนโปรแกรมแบบไหนได้ครับ แน่นอนครับ เมื่อกี้บอกไปแล้ว ใช้ภาพโปรแกรมอื่นก็ทำได้ ใช้ภาษาระดับสูง โปรแกรมภาษาระดับสูงหมายถึงภาษาที่มัธยมหรือมหาลัยเรียนนะครับ เป็นภาษาที่ขั้นกลางขั้นสูง เรายังไม่ใช้ในระดับประถม โปรแกรมที่ใช้แผนภาพความคิด ก็มีส่วนแต่ยังไม่ถูกทั้งหมด หัวใจของ Scratch เนี่ยคือโปรแกรมที่การวางบล็อกคำสั่ง ครูบล็อกคำสั่งคืออะไร นี่ไงบล็อกคำเนี่ยเห็นไหม มันคำสั่งมันเหมือนตัวบล็อก เหมือนตัวบล็อกมาเชื่อมต่อกันเสียบเข้าไป เสียบเข้าไป นี่เรียกว่าบล็อกคำสั่งเป็นการเขียนโปรแกรมที่ง่ายที่สุดแล้ว ในตระกูลการเขียนโปรแกรมทั้งหมดเหมาะกับเด็กๆ ข้อห้า ข้อห้าไม่เอา ข้อห้า ข้อห้าเราข้ามไปครับ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนเนื้อหาข้อนี้ ข้อหกยัง ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ อ่า ข้อนี้ การนำเสนอผลงานการเขียนโปรแกรมของตนเอง ให้คนอื่นทราบมีข้อดีอย่างไร ถ้าเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว เราเอาไปให้เพื่อนดู เอาไปให้คุณครูตรวจ หรือเอาไปให้เจ้านายดูเนี่ย มันมีข้อดีอย่างไร ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเพื่อให้คนอื่นชมเราอยากได้คำชม ข้อสองเพื่อเอาไปขาย ได้เงิน ข้อสามมีกำลังใจในการทำงานนะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ชมก็ได้นะเขาอาจจะด่าก็ได้ บางทีเขาอาจจะว่าเราว่ามันไม่สวยเราอาจจะหมดกำลังใจก็ได้ ข้อสี่เพื่อรับฟังความเห็นของคนอื่นแล้วมาปรับให้งานเราดีขึ้น แน่นอนครับ ข้อนี้นะครับ เราให้เขาช่วยคอมเมนต์ช่วยแนะนำหรือแม้กระทั่งช่วยติก็ตามเพื่อแก้ไขนั่นเอง ก็ครูก็ให้แนวข้อสอบไปทั้งหมด ห้า ข้อ ก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดฟังดีๆเนี่ยห้าข้อนี้ก็ทำให้เราสอบผ่านแน่นอน ข้อสอบครูก็ จริงๆ ครูตั้งใจว่าจะตรวจจากใบงานทั้งหมด แต่อาจจะมี Google Form ให้ทำนะครับ โดยการทำผ่านมือถือได้เลยนะครับ ก็แค่ สิบ ข้อ เอาเป็นคะแนนเสริมสำหรับคนที่ ได้คะแนนยังไม่ผ่านนะครับ ดังนั้น วันสอบเนี่ยวันที่ หก ตุลาเนี่ยก็อย่าลืมนะครับทำลิงก์ที่ครูส่งให้ด้วยให้เวลา ให้เวลาหนึ่งวันเลยครับนะใครจะสะดวกเวลาเช้ากลางวันเย็นได้หมดเลย จริงๆก็ควรจะส่งในเวลาแต่แถมให้ถึงเที่ยงคืนเลยเป็นต้น ท่านเองก็เข้าไปทำคำ คำเอ่อเขาเรียกอะไรแบบข้อสอบแบบปรนัยแบบนี้ครับใน Google Form นะคุณครูท่านอื่นน่าจะเคยลองให้เราใช้แล้ว วันนี้ครูก็สอนเราสั้นๆนะครับเป็นครั้งสุดท้ายทบทวนเนื้อหาให้ อย่าลืมนะครับ พื้นฐานของการเขียนโปรแกรมคือการใช้ภาพนิ่งหลายๆภาพมาต่อกันเป็นภาพเคลื่อนไหว โดยการ ใช้บล็อกคำสั่งลากมาวางต่อๆกัน นี่คือการเขียนโปรแกรมที่ง่ายที่สุดนะครับ แบบนี้เลือกคำสั่งรูปร่างสัญลักษณ์ เสียงร้อง การเดิน การหมุน การวนซ้ำ คำสั่งแต่ละชนิดก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไป พอเอามาวางเรียงกันมันเกิดโปรแกรมขึ้นมาตามเงื่อนไขเหมือนเกมมาริโอที่มันเคลื่อนไหวเมื่อกี้ มันก็มีคำสั่งว่าถ้ากดปุ่มเดินหน้ามันจะเดินหน้าหนึ่งกึก ถ้ากดค้างไว้มันก็เดินหน้าซ้ำๆไปเรื่อยๆ ถ้าปล่อยปุ่มเมื่อไหร่มันก็หยุด นึกภาพเวลาเราเล่นเกมก็ได้ครับ Free Fire เอยเกมอะไรเอยในมือถือเนี่ย มันก็จะเกิด การเคลื่อนไหวของตัวละครได้จากการเขียนโปรแกรมลงไปนั่นเอง นะ โปรแกรม Scratch นะครับ เนื่องจากมันเป็นข้อจำกัดนะ มันต้องใช้อุปกรณ์ป สาม บางทีก็ยังไม่คุ้นเคยกับอุปกรณ์นะครับ แต่โปรแกรมตัวนี้เนี่ยเราได้เรียนที่โรงเรียนนะครับ เทอมนี้ครูก็เลยออกข้อสอบแบบยืดหยุ่นดังนั้นไม่ต้องกังวลสำคัญที่ใบงานนะครับ ส่วนใบงานที่ถามมาสงสัยมาก็ตอบให้ต้นคลิปแล้ว ก็ตอนนี้ก็ ยี่สิบหก นาทีแล้วนะครับ วันนี้สอนไม่มากเบาๆ ให้เราพักผ่อน ใบงานสุดท้ายก็ไม่มีด้วย นั่นแน่สบายใจได้ครับ เพราะฉะนั้นใบงาน สิบ ใบหลักๆที่ทำเนี่ยครูก็มีคะแนนให้ทุกใบนะครับทำมาแต่งเติมสีสันให้สวยงาม แล้วพบกันใหม่เทอมหน้านะครับกับวิชาเทคโนโลยีของคุณครู Lee Sorot ในระดับชั้นป สาม เทอมนี้ถ้าครูสอนนานไป เพลงเสียงดังมากเกินไป หรือว่า อะไรอีก <laughs> ใช้คำไม่เหมาะสม หรือว่า ทำอะไรให้นักเรียนหรือผู้ปกครองเนี่ยรู้สึกว่า ไม่สบายใจเนี่ยก็กราบขออภัยมาตอนนี้ด้วยนะ ขอโทษเด็กๆนะครับ ยันผู้ปกครองด้วยนะครับ แต่ว่า ก็ตั้งใจสอนนะครับ พบกันใหม่เทอมหน้าสงสัยประการใดก็สามารถ ไลน์เข้ามาถามคุณครูได้นะครับ โซรสลีนะครับในไลน์นะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้อย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีใบงานนะครับ วันนี้ครูต้องขอไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ เราเรียนกัน ถึงการเขียนโปรแกรมสุดท้ายตรงนี้นะครับ ดังนั้นการเขียนโปรแกรมเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ สำคัญมากๆ อันนี้แถมให้นักเรียนหยุดโปรแกรมยังไง ก็กดปุ่มสีแดงใช่ไหมเมื่อกี้ กดปุ่มนี้นะครับ หยุด อีกหนึ่งข้อนะ จะหยุดโปรแกรมก็กดปุ่มหยุดสีแดงนะไม่ใช่สีเขียวนะ สีเหลืองไม่มี สีม่วงก็ไม่มีนะครับแถมให้อีกหนึ่งข้อครับ ก่อนจาก <laughs> แจกคะแนนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย